สี่ จตุกานิบาต หนึ่ง กลิงควรรค หมวดว่าด้วยพระเจ้ากลิงคะ หนึ่ง จูฬกาลิงคชาดก ว่าด้วยพระเจ้าจูฬกาลิงคะ นันทิเสนอมาตย์เรียกคนรักษาประตูพระนคร ให้เข้าเปิดประตูรับพระราชธิดาของพระเจ้าอัสสกะว่า หนึ่ง ท่านทั้งหลายจงเปิดประตูถวายพระราชธิดาเหล่านี้ ขอพระราชธิดาเหล่านี้จงเสด็จเข้าพระนคร ซึ่งข้าพเจ้าผู้มีนามว่านันทิเสนผู้เป็นดุจสีหะ ได้รับการสั่งสอนมาดี ผู้เป็นอมาตย์ของพระเจ้าอรุณได้จัดการรักษาไว้ดีแล้ว พระเจ้ากลิงคะทรงกลัวต่อมรณภัย จึงด่าดาบทว่า สอง ท่านผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ท่านได้กล่าวว่าชัยชนะจะมีแก่พระเจ้ากลิงคะ ผู้สามารถย่ำยีบุคคลที่ใคร่ย่ำยีไม่ได้ ส่วนความปราชัย ความหายนะจะมีแก่พระเจ้าอัสสกะ คนซื่อย่อมไม่พูดเท็จ ดาบททูลถามท้าวสักกะว่า สาม ข้าแต่ท้าวสักกะ พวกเทวดายังกล่าวเท็จอยู่อีกหรือ บรรดาคำเหล่านั้น คำสัตย์เป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ข้าแต่ท้าวมัคควานเทวราชผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน พระองค์ทรงอาศัยเหตุอะไร จึงตรัสคำเท็จ ท้าวสักกะทรงสดับดังนั้นจึงตรัสว่า สี่ พราหมณ์ ท่านเคยฟังมาแล้วมิใช่หรือ เขากล่าวกันว่า เทวดาทั้งหลายกีดกันความบากบั่นของคนไว้ไม่ได้ การฝึกตนก็ดี ความตั้งใจไว้อย่างมั่นคงก็ดี ความมีใจไม่แตกแยกก็ดี ความไม่ท้อถอยก็ดี การรุกในเวลาที่ควรรุกก็ดี ความเพียรอันมั่นคงก็ดี ความบากบั่นของคนก็ดี ได้แก่ พระเจ้าอัสสกะ เพราะเหตุนั้นแหละ ชัยชนะจึงได้มีแก่พระเจ้าอัสสกะ จูกาลิงคชาดกที่หนึ่ง จบ สอง มหาอัสสาโรหชาดก ว่าด้วยพระเจ้ามหาอัสสาโรหะ พระราชาโพธิสัตว์แสดงธรรมแก่พระโอรสว่า ห้า ผู้ใด เมื่อให้การในบุคคลที่ไม่ควรจะให้ ไม่ให้ในบุคคลที่ควรจะให้ ผู้นั้นแม้ประสบทุกข์ในคราวมีอันตราย ก็หาเพื่อนช่วยเหลือไม่ได้ หก ผู้ใดเมื่อให้ทานในบุคคลผู้ไม่ควรจะให้ ให้ทานในบุคคลที่ควรจะให้ ผู้นั้นแม้ประสบทุกข์ในคราวมีอันตราย ก็ได้เพื่อนที่จะช่วยเหลือ เจ็ด การแสดงคุณวิเศษ แห่งการเกี่ยวข้องผูกพันกันฉันมิตร ในชนทั้งหลายผู้ไม่เป็นพระอริยะโอ้อวด ย่อมจะไร้ผล ส่วนการแสดงคุณวิเศษแห่งการเกี่ยวข้องเป็นต้นนั้นแม้เล็กน้อย ซึ่งบุคคลกระทำแล้วในชนทั้งหลาย ผู้เป็นพระอริยะซื่อตรงและคงที่ ย่อมมีผลมาก แปด ผู้ใดได้ทำคุณงามความดีไว้ก่อนผู้นั้นชื่อว่าได้ทำสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งในโลก ภายหลังเขาจะทำหรือไม่ทำก็ตามที ชื่อว่าเป็นผู้ควรแก่การบูชาอย่างยิ่ง มหาอสาโรหชาดกที่สองจบ สาม เอกราชชาดก ว่าด้วยพระเจ้าเอกราช พระเจ้าทุพพิเศนทรงขอโทษพระเจ้าเอกราชแล้วตรัสว่า เก้า ข้าแต่พระเจ้าเอกราช เมื่อก่อนพระองค์เสวยกามคุณ ที่สมบูรณ์ยอดเยี่ยม มาบัดนี้พระองค์ถูกโยนลงในหลุมอันขรุขระ ก็ยังไม่ทรงละพระชวีวัน และพระกำนันอันมีอยู่แต่ก่อน พระเจ้าเอกราชผู้เป็นพระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้น จึงตรัสว่า สิบ พระเจ้าทุพพิเศน เมื่อก่อนหม่อมฉันมีขันติ และตบะสมปรารถนามาแล้ว หม่อมฉันได้ขันติและตบะนั้นแล้ว จะพึงละชวีวันและกำลังอันมีอยู่แต่ก่อนทำไมเล่า สิบเอ็ด พระองค์ผู้เรืองยศปรากฏพระปีชาญาณ ทรงทนทานพิเศษทราบว่ากรณียกิจทุกอย่างหม่อมฉันได้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งยังได้ยศที่สูงส่งที่ไม่เคยได้มาก่อน เพราะเหตุไร จะพึงละชวีวันและกำลังอันมีอยู่แต่ก่อนเสียเล่า สิบสอง พระองค์ผู้จอมชน หม่อมฉันบรรเทาความสุข ด้วยความทุกข์และข่มความทุกข์ด้วยความสุข สัตบุรุษเช่นหม่อมฉันวางตนเป็นกลางในความสุขและความทุกข์ เพราะมีความเยือกเย็นในภาวะทั้งสองนั้น เอกราชชาดกที่สามจบ สี่ นันทรชาดก ว่าด้วยนาคทัตทระ นาคจุลทัตทระอดทนความดูหมิ่นไม่ได้จึงพูดกับนาคผู้เป็นพี่ชายว่า สิบสาม เจ้าพี่ทัทระ วาจาอันหยาบคายในมนุษยโลกเหล่านี้ ทำให้หม่อมฉันเดือดร้อน พวกเด็กชาวบ้านไม่มีพิษนี้ ด่าหม่อมฉันผู้มีพิษร้ายว่า พวกสัตว์กินกบ กินเขียด พวกสัตว์น้ำ นาคมหา ทัทระ โพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า สิบสี่ บุคคลผู้ถูกขับไล่จากบ้านเมืองของตนไปอยู่ถิ่นอื่น พึงสร้างฉางใหญ่ไว้เก็บคำพูดที่หยาบคาย สิบห้า สถานที่ใดประชาชนไม่รู้จักสัตว์โดยชาติหรือโดยวินัย สถานที่นั้นเขาเมื่ออยู่ในกลุ่มชนที่ไม่มีใครรู้จักเลย ไม่ควรมีมานะ สิบหก ผู้มีปัญญาแม้เปรียบด้วยไฟป่า เมื่ออยู่ต่างถิ่นก็ควรอดทนถ้อยคำคุกคามแม้ของผู้เป็นทาส ทัทรชาดกที่สี่จบ ห้า ศีลวีมังสชาดก ว่าด้วยการทดลองศีล พราหมณ์โพธิสัตว์กล่าวกับอาจารย์ว่า สิบเจ็ด ขึ้นชื่อว่าสถานที่ลับสำหรับกระทำกรรมชั่วไม่มีในโลก ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่าก็ยังมีคนเห็น คนพาลสำคัญอยู่ว่า กรรมชั่วนั้นเราได้ทำในสถานที่ลับ สิบแปด ข้าพเจ้าไม่พบสถานที่ลับ แม้สถานที่ว่างก็ไม่มี ในสถานที่ใด ข้าพเจ้ายังไม่รู้ว่าว่าง แม้สถานที่นั้นก็ไม่ว่างจากข้าพเจ้า พระศาสดาได้ตรัสสองพระคาถานี้ว่า สิบเก้า ทุชัชมานพ ทุทัชมานพ นันทมานพ สุขวัชนะมานพ วัชมานพ และอัตถุวศีลมานพนั้น มีความต้องการหญิงสาวจึงพากันละธรรมเสีย ยี่สิบ ส่วนพราหมณ์พูดถึงแห่งฝั่งธรรมทั้งปวงมีปัญญามีความก้าวหน้าในสัจธรรม ตามรักษาธรรมอยู่ ละทิ้งอิทธิลาภะเพราะเหตุอะไรเล่า ศีลวิมังสชาดกที่ห้าจบ หก สุชาตาชาดก ว่าด้วยพระนางสุชาดา พระนางสุชาดาเทวีทูลถามพระราชาว่า ยี่สิบเอ็ด ฝ่าพระบาท ผลไม้สีแดงเกลี้ยงเกลาเหล่านี้ ที่เก็บไว้ในถาดทองคำ มีชื่อว่าผลอะไร หม่อมฉันทูลถามแล้ว ขอพระองค์จงตรัสบอกหม่อมฉัน พระราชาทรงกลิ้วจึงตรัสว่า ยี่สิบสอง พระเทวีเมื่อก่อนเธอเป็นคนหัวโล้นนุ่งผ้าเก่าเหน็บชายพก เที่ยวเลือกเก็บผลไม้เหล่าใด นี่ผลไม้ประจำตระกูลของเธอ ยี่สิบสาม หญิงต่ำทรามผู้นี้อยู่ในตระกูลย่อมเดือดร้อนไม่รื่นรม โภคะทั้งหลายย่อมละผู้ไม่มีบุญไป พวกท่านจงนำหญิงนี้กลับไปในสถานที่หล่อนเก็บพุทราขาย อำมาตย์โพธิสัตว์ช่วยคิดเหลือพระนางสุชาดาเทวีจึงกราบทูลว่า ยี่สิบสี่ ข้าแต่มหาราช โทษคือความประมาทเลินเล่อเหล่านี้ย่อมมีแก่หญิงผู้ได้ยศ ขอพระองค์โปรดทรงละเว้นแก่พระนางสุชาดา ข้าแต่สมมุติเทพ ขอพระองค์อย่าทรงพิโรธต่อพระนางสุชาดานั้นเลย สุชาตาชาดกที่หก จบ เจ็ด ปลาสชาดกว่าด้วยพราหมณ์ขยันกวาดใบไม้ รุกขเทวดาโพธิสัตว์ถามพราหมณ์ผู้มากวาดโคนต้นไม้ว่า ยี่สิบห้า พราหมณ์ ท่านก็รู้อยู่ว่า ใบไม้ต้นนี้ไม่มีจิตใจ ไม่ได้ยินเสียง และไม่มีความรู้สึกเพราะเหตุไร ท่านจึงไม่ลืม เพียรพยายามถามอยู่เป็นนิจถึงการนอนเป็นสุข พราหมณ์ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวตอบว่า ยี่สิบหก ต้นไม้ใหญ่ปรากฏในที่ไกล ตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่ราบเรียบ เป็นที่สถิตของเทพพยดา เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงนอบน้อมไม้ใบต้นนี้ และเทพพยดาผู้สถิตอยู่ในไม้ใบต้นนี้ เพราะเหตุแห่งทรัพย์ รุกขเทวดาโพธิสัตว์เลื่อมใสต่อพราหมณ์จึงกล่าวว่า ยี่สิบเจ็ด พราหมณ์ข้าพเจ้านั้นเพ่งถึง ความเป็นผู้รู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้ว จะตอบแทนท่านตามอานุภาพของตน ก็การที่ท่านมาในสำนักสัตบุรุษทั้งหลาย แล้วทำการขวนขวาย จะพึงไร้ผลได้อย่างไร ยี่สิบแปด ไม้เรียบต้นใดขึ้นอยู่เบื้องหน้าต้นมะพร้าว เขาล้อมรั้วไว้แล้วเป็นที่บูชากันมาก่อน เป็นต้นไม้ใหญ่ ขุมทรัพย์ฝังไว้ที่โคนต้นไม้เรียบนั้นไม่มีเจ้าของมีอยู่ ท่านจงไปขุดเอาขุมทรัพย์นั้นเถิด ปลาสชาดกที่เจ็ด จบ แปด ชวสกุณชาดก ว่าด้วยราชสีห์ไม่รู้คุณนกหัวขวาน นกหัวขวานโพธิสัตว์กล่าวกับราชสีห์ว่า ยี่สิบเก้า พญาเนื้อข้าพเจ้าขอนอบน้อมท่าน ข้าพเจ้าได้กระทำกิจอย่างหนึ่งแก่ท่านตามกำลังที่ตนมีอยู่ ข้าพเจ้าจะได้รับอะไรเป็นเครื่องตอบแทนบ้าง ราชสีห์กล่าวว่า สามสิบ เจ้าอยู่ในระหว่างฟันของเราผู้มีเลือดเป็นอาหาร ผู้กระทำกรรมโหดร้ายอยู่เป็นนิจ การรอดชีวิตไปได้ก็นับว่าเป็นบุญอย่างใหญ่หลวง นกหัวขวานโพธิสัตว์กล่าวว่า สามสิบเอ็ด ผู้ไม่รู้อุปการะคุณที่ผู้อื่นทำแล้ว ผู้ที่ไม่เคยทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งแก่ใคร ผู้ที่ไม่ตอบแทนอุปการะคุณที่ผู้อื่นทำให้แล้ว น่าตำหนิ ความกตัญญูไม่มีในผู้ใด การคบหาผู้นั้นก็ไร้ประโยชน์ สามสิบสองแม้ด้วยอุปการะคุณกระทำต่อหน้ามิตรธรรมยังหาไม่ได้ในบุคคลใด บัณฑิตไม่ริษยา ไม่ด่าว่าบุคคลนั้นพึงค่อยๆหลีกห่างจากเขาไปเสีย ชวสกุณชาดกที่แปดจบ เก้า ชวชาดก ว่าด้วยการนั่งเรียนมนต์ไม่เหมาะสมเหมือนเรียนกับศพ คนจันทานโพธิสัตว์ไปลักมะม่วงในพระราชอุทยาน เห็นพระราชานั่งในที่สูงเรียนมนต์ ปุโรหิตนั่งในที่ต่ำสอนมนต์ จึงลงจากต้นมะม่วงมาตำหนิ ถูกพระราชาตรัสถามแล้วจึงกราบทูลว่า สามสิบสาม กิจที่เราทั้งสามกระทำขึ้นนี้ทั้งหมดไม่ชอบธรรม เพราะคนทั้งสองไม่เห็นธรรมเนียม จึงเคลื่อนคลาดจากธรรมเนียมเดิม อาจารย์ผู้สอนมนนั่งต่ำ และศิษย์ผู้เรียนมนนั่งสูง ปุโรหิตกล่าวว่า สามสิบสี่ เราบริโภคข้าวสาลีสุกสะอาดปรุงด้วยเนื้อ เพราะฉะนั้น เราจึงไม่ประพฤติธรรม ที่ฤาษีทั้งหลายประพฤติกัน พระโพธิสัตว์กล่าวว่า สามสิบห้าท่านจงหลีกไป โลกนี้ยังกว้างใหญ่ แม้คนอื่นในชมพูทวีปก็ยังหุงข้าวกินกันอยู่ เพราะเหตุนั้น ขออธรรมที่ท่านได้ประพฤติมาแล้ว อย่าได้ทำลายท่านเหมือนหินทำลายหม้อเลย สามสิบหก พราหมณ์น่าติเตียนการได้ยศ และการได้ทรัพย์สำหรับเลี้ยงชีวิต ซึ่งเป็นเหตุให้ประสบความพินาศ และประพฤติผิดธรรม ชวชาดกที่เก้าจบ สิบ ไสหชาดกว่าด้วยไสหอมาตย์ ฤาษีโพธิสัตว์ได้กล่าวกับไสหอมาตย์ว่า สามสิบเจ็ด เราไม่ปรารถนาแผ่นดินอันมีสมุทรเป็นขอบเขต มีสาครล้อมรอบประดุจต่างหูพร้อมกับคำนินทา ท่านจงทราบอย่างนี้เถิด ไสหอมาตย์ สามสิบแปด พราหมณ์น่าติเตียนการได้ยศ และการได้ทรัพย์สำหรับเลี้ยงชีวิต ซึ่งเป็นเหตุให้ประสบความพินาศ หรือประพฤติไม่เป็นธรรม สามสิบเก้า ถึงแม้เราจะเป็นนักบวชถือบาตรเลี้ยงชีพ การเลี้ยงชีพเช่นนั้นแหละยังดีกว่าการแสวงหาโดยไม่ชอบธรรม สี่สิบ ถึงแม้เราจะเป็นนักบวชถือบาตรเลี้ยงชีพ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นในโลก การเลี้ยงชีพเช่นนั้นแหละยังดีกว่าการครองราชสมบัติ ไสหชาดกที่สิบจบ กลิงควรรคที่หนึ่งจบ รวมชาดกที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง จุลกาลิงคชาดก สอง มหาอัสสาโรหชาดก สาม เอกราชชาดก สี่ ทัททรชาดก ห้า ศีลวีมังสชาดก หก สุชาตาชาดก เจ็ด ปลาสชาดก แปด สุวกะกุณชาดก เก้า ชวชาดก สิบ ไสหชาดก